Raptor สองจุดศูนย์ ดีเซลอีกแล้วนะคะ เครื่องยนต์ bi-turbo นะคะ สองจุดศูนย์ สิบ speed นะคะ หล่อมากๆค่ะ คันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ มาดูรถเดิมที่มาจากโรงงานจะเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะคะ มีไฟ daytime ค่ะ แล้วก็การตกแต่งนะคะ ก็จะมีกระจังหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงค่ะสำหรับตัวสติกเกอร์เพิ่มเติมเข้ามานะคะนี่นะคะ Ford Performance นะคะ แล้วก็จะมีตัว roll bar นะคะ หรือว่า sport bar ของ Hamer นั่นเองนะคะ พร้อมกับมีไฟสปอตไลท์เพิ่มมาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ราคาย่อมเยาจับต้องได้นะคะ พร้อมกับตัว roller shutter ที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามานี่นะคะคันนี้พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ มีกล้องกะระยะจอดนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ full option แล้วให้ดูช่วงล่างนิดนึง อ่าด้านล่างนะคะ จะเป็นโช้คฟ็อกนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อออกข้างนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็กิ้งกลางเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกเก้า แปดเก้าเก้าเก้า เลยนะคะ